สวัสดีครับผม คอนเทนต์ดีๆ อัปเดตสม่ำเสมอครบทุกอาชีพ ดูได้ที่ช่อง DargyRagnarok ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Classic versus Renewal Attack การเปลี่ยนยุคจาก Classic เข้าสู่ Renewal ยกเครื่องปรับระบบ Attack เกือบทั้งหมด หลายๆ คนไม่เข้าใจในส่วนนี้ถึงกับไม่ชอบระบบ Renewal ไปเลยก็มี เป็นการปรับเพื่อเพิ่มเส้นทางในการเล่นมากยิ่งขึ้น อาวุธที่เคยไร้ค่าตอนคลาสสิกกลับมามีค่า กลับกันอาวุธหลายๆ ชิ้นก็ถูกด้อยค่าลง แต่ยังมีประโยชน์ในสถานการณ์ที่ต่างกัน หนึ่ง ตอนคลาสสิกเลเวลไม่มีผลต่อพลังโจมตี แต่ระบบ Renewal ทุกๆ สี่ เลเวลจะเพิ่มพลังโจมตีบวก หนึ่ง ยิ่งเลเวลสูงพลังโจมตีจะยิ่งมากขึ้นตาม สอง Strength Classic กับ Renewal เหมือนกันทุกๆ หนึ่ง Strength เพิ่มพลังโจมตี หนึ่ง สาม Dex Classic กับ Renewal เหมือนกันทุกๆ ห้า Dex เพิ่มพลังโจมตี หนึ่ง ข้อ สอง และ สาม ถ้าเป็นอาวุธโจมตีระยะไกล ธนู ปืน เครื่องดนตรี และแส้ สลับจาก Strength เป็น Dex จะมีวิธีคิดค่า Attack เหมือนกันเป๊ะ สี่ Luck ตอนเล่นคลาสสิกทุกๆ ห้า Luck เพิ่มพลังโจมตี หนึ่ง แต่พอเป็น Renewal ทุกๆ สาม Luck เพิ่มพลังโจมตี หนึ่ง และค่า Luck ยังมีผลต่อ stat อื่นอีกหลายๆค่า ทำให้ Luck มีประโยชน์น่าอัพยิ่งขึ้น ซึ่งตอนเล่นคลาสสิก Luck แทบไร้ค่าหลายๆอาชีพไม่อัพกันเลย เร็วๆนี้จะอัพคลิปประโยชน์ของค่า Luck Patch Renewal ไว้รอดูกันนะครับ ห้า โบนัสพลังโจมตีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ คลาสสิกทุกๆค่ารวม Strength ที่หารด้วย สิบ ลงตัว ยกกำลังสอง คือค่าโบนัสพลังโจมตี เช่นมี Strength รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบ เท่ากับ สิบสอง แล้วเอา สิบสอง มายกกำลังสอง จะได้รับโบนัสพลังโจมตีเท่ากับ สิบสองคูณสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วย เซียนๆที่เขาเล่นกัน เขาอัพ Strength รวมหาร สิบ ลงตัวพอดี ไม่ขาดไม่เกิน เพื่อโบนัสพลังโจมตีนี่แหละ มาที่ Renewal ลืมวิธีคิดโบนัสพลังโจมตีของคลาสสิกไปได้เลย ทุกๆค่า Strength มีโบนัสเพิ่มพลังโจมตี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีอาวุธ เช่น อาวุธมีพลังโจมตี หนึ่งร้อย ทุกๆ หนึ่ง Strength จะได้รับพลังโจมตี ศูนย์จุดห้า หน่วย ถ้ามี Strength หนึ่งร้อย ก็จะได้รับพลังโจมตี ห้าสิบ หน่วย ดังนั้นอาวุธที่มีพลังโจมตีสูงๆ จะทำให้โบนัสพลังโจมตีสูงขึ้นตามด้วย เป็นการเปลี่ยนวิธีเลือกใช้อาวุธโดยสิ้นเชิง หก การ์ดและธาตุเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆอีกเช่นกัน คลาสสิกรวมค่าพลังโจมตีทั้งหมดเป็นก้อน แล้วทวีคูณด้วยความแรงของการ์ดหรือธาตุ ทำให้ความสำคัญของจำนวนการ์ดมีมากกว่าพลังโจมตีของอาวุธ เมื่อมีค่า strength สูงเกิน หนึ่งร้อย ขึ้นไป ทุกคนจะเลือกใช้อาวุธ สี่ รูใส่การ์ด สี่ ใบ เพื่อให้ได้ damage รุนแรงที่สุด ส่วนอาวุธพลังโจมตีสูง แต่มีสล็อตใส่การ์ดไม่ถึง สี่ ใบ แทบไร้ค่า เช่น กักคุง ธนูเลเวล สาม มี สอง สล็อต เป็นอาวุธที่หายาก ที่กลับมีค่าน้อยซะอย่างนั้น Renewal แยกพลังโจมตีที่ได้มาจากเลเวลบวกค่า stat ไว้ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งได้มาจากพลังโจมตีของอาวุธ ซึ่งการ์ดและธาตุมีผลกับพลังโจมตีส่วนของอาวุธเท่านั้น ดังนั้นอาวุธพลังโจมตีน้อย แต่มีสล็อตใส่การ์ดสี่ใบ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเหมือนตอนคลาสสิกอีกแล้ว อาวุธเลเวล สาม และ สี่ ที่มีพลังโจมตีสูงๆ คุณสมบัติดีๆ ต่างหาก เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องใน patch Renewal เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อาวุธเลเวล สาม และ สี่ กลับมามีค่า เหมาะสมกับความหายากของมัน
ขอบคุณนะครับ ที่ดูกันจนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับผม